คุณผู้ชมเคยสังเกตไหม ว่าเดี๋ยวนี้เวลามีการจัดอันดับโลกเรื่องคุณภาพชีวิตดีที่สุด หรือประเทศที่คนอยากย้ายไปอยู่มากที่สุด ชื่อหนึ่งที่โผล่มาแทบทุกปีก็คือฟินแลนด์ ทำไมประเทศเล็กๆ ที่อากาศหนาวจนแทบจะเป็นน้ำแข็ง แดดมีไม่ถึง 5 ชั่วโมงต่อวันในบางฤดู แถมประชากรก็ไม่ได้เยอะ เศรษฐกิจก็ไม่ได้ใหญ่เท่าเยอรมนี อังกฤษหรือฝรั่งเศสด้วยซ้ำแต่ ทำไมฟินแลนด์ถึงแซงหน้ายุโรปไปแบบเงียบๆทำไมระบบการศึกษาถึงถูกยกให้ดีเป็นอันดับต้นๆของโลก แล้วทำไมคนฟินแลนด์ถึงกลายเป็นประเทศที่ผู้คนมีความสุขเป็นอันดับหนึ่งของโลก ติดต่อกันถึง 7 ปีซ้อน และที่สำคัญที่สุด ประเทศนี้เคยเป็นของรัสเซียมาก่อนนะ เคยผ่านสงคราม เคยจน เคยวุ่นวาย แต่วันนี้กลับกลายเป็นประเทศที่ทางยุโรปจับตามอง คำถามคือ อะไรทำให้ประเทศเล็ก ๆ แห่งนี้กระโดดข้ามปัญหาจนกลับมานำยุโรปไปแล้วในหลาย ๆ ด้าน ในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกทุกมิติ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจ การเงิน ไปจนถึงนิสัยการใช้เงินของคนฟินแลนด์ บอกเลยว่าน่าสนใจมาก ๆ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ช่วงหลังๆมานี้ในโซเชียลของต่างประเทศ มีประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างดังมากๆเลยนั่นคือ คนฟินแลนด์แห่ย้ายออกจากเมืองหลวงเพราะแพงเกินจะใช้ชีวิต ค่าครองชีพสูงขึ้น ความเหลื่อมล้ำเริ่มมากขึ้น และวัยรุ่นฟินแลนด์เองก็ออกมาบ่นว่า ฟินแลนด์ไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่คนต่างชาติคิด ประเด็นนี้เลยทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจมากๆว่า อ้าว แล้วฟินแลนด์ที่เราคิดว่า perfect จริง ๆ แล้วเขามีความท้าทายอะไรบ้าง แต่เพื่อที่เราจะได้เข้าใจประเทศนี้มากยิ่งขึ้น เราต้องย้อนกลับไปในอดีตที่ไกลมากๆ ไกลถึงระดับที่หลายคนอาจไม่รู้ว่าฟินแลนด์เคยเป็นของรัสเซียมาก่อน แต่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของประเทศที่เราเห็นในทุกวันนี้นั่นเองครับ หลายคนคิดว่าฟินแลนด์คือประเทศหนึ่งในยุโรปตะวันตก แต่ความจริงคือไม่เลย ฟินแลนด์เคยเป็นของสวีเดนเกือบ 600 ปี จนกระทั่งปี 1809 รัสเซียได้เข้ายึด และเปลี่ยนฟินแลนด์ให้กลายเป็น Grand Duchy of Finland หรือกึ่งๆ รัฐในอาณัติของจักรวรรดิรัสเซีย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ รัสเซียไม่ได้บังคับให้ฟินแลนด์เปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาปล่อยให้ฟินแลนด์บริหารตัวเองเยอะมาก นี่กลายเป็นจุดที่สำคัญมาก เพราะมันทำให้คนฟินแลนด์เริ่มเรียนรู้การปกครองตัวเอง โดยฟินแลนด์เริ่มมีธนาคารเป็นของตัวเอง เริ่มมีระบบเงินตราของตัวเอง และก็เริ่มมีรัฐสภาเป็นของตัวเอง เมื่อพวกเขาต้องอยู่ใต้น้ำมือของรัสเซีย มันทำให้คนฟินแลนด์ยิ่งรักอัตลักษณ์ของตัวเองมากยิ่งขึ้น ภาษาฟินแลนด์กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักชาติ วัฒนธรรมของฟินแลนด์ก็ยิ่งเข้มแข็งไปอีก มันเหมือนยิ่งถูกกดก็ยิ่งอยากเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น และเมื่อรัสเซียอ่อนแรงจากสงครามโลกครั้งที่ 1 ในปี 1917 ฟินแลนด์ก็ได้ประกาศเอกราช แต่เรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ไม่นานนักฟินแลนด์ก็ต้องเผชิญกับสงครามอีกครั้ง เพราะรัสเซียพยายามที่จะกลับมายึดคืน เกิดเป็น Winter War สงครามฤดูหนาวที่ขึ้นชื่อว่าหนักที่สุดในยุโรป ประเทศเล็กๆ ประชากรไม่ถึง 4 ล้านคนนี้ก็ต้องต่อสู้กับจักรวรรดิขนาดยักษ์อย่างโซเวียต แต่ฟินแลนด์ก็ไม่ยอมแพ้ และนั่นทำให้ทั้งโลกเริ่มหันมามองฟินแลนด์อย่างจริงจังอีกด้วยครับ ถามว่าหลังสงครามฟินแลนด์เป็นยังไงคำตอบคือ จนมากครับ ประชาชนลำบาก อุตสาหกรรมไม่มี อากาศก็โหดสุดๆ แต่ฟินแลนด์เลือกใช้วิธีที่ต่างไปจากยุโรปตะวันตกทั่วๆไป พวกเขาเลือกใช้โมเดลความไว้ใจหรือ trust model แล้วอะไรคือ trust model มันคือระบบที่ตั้งอยู่บนแนวคิดที่ว่า ถ้ารัฐทำงานอย่างโปร่งใส ประชาชนจะยอมจ่ายภาษี และถ้าประชาชนไว้ใจกัน ระบบจะเดินต่อไปได้ ฟังดูก็ธรรมดาใช่ไหมล่ะครับ แต่ยุโรปในยุคนั้นเต็มไปด้วยคอร์รัปชัน การเมืองแบ่งขั้ว และสงครามเพื่อผลประโยชน์ แต่ฟินแลนด์สร้างสังคมแบบที่แตกต่างออกไป เช่น ถ้ามีคนลืมของจะถูกเก็บไว้ให้ เด็กๆ สามารถออกไปเดินป่าคนเดียวได้ และตำรวจแทบไม่ต้องรับสินบนเพราะเงินเดือนดีมาก ชาวบ้านที่นี่ก็มีนิสัยตรงไปตรงมา ซึ่งเป็นวัฒนธรรมตั้งแต่ยุคเกษตรกร เพราะความเชื่อใจนี้แหละครับที่ทำให้ฟินแลนด์สร้างระบบได้แบบรวดเร็วที่สุดในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นระบบการศึกษาที่เน้นให้เด็กมีความสุข ไม่ใช่แค่แข่งขันกันสอบให้ได้คะแนนดีๆ เรื่องระบบสาธารณสุขก็รักษาฟรีเข้าถึงได้ง่าย ยิ่งรัฐสวัสดิการนั้นก็ช่วยเหลือสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือคนตกงาน ช่วยผู้ประกอบการต่างๆ นานา เรื่องของระบบภาษี ผู้คนก็ยอมจ่ายเพราะรู้ว่าเงินจากภาษีใช้ไปกับอะไร และพอพื้นฐานทุกอย่างดี ธุรกิจเทคโนโลยีอย่างโนเกียจึงเกิดขึ้น สตาร์ทอัพด้านเกมอย่างเช่น Supercell Clash of Clans ก็เติบโตขึ้นจากที่นี่ ประเทศเล็กๆ ที่เคยยากจนสุดๆ จึงค่อยๆ กลายเป็นประเทศที่มีโครงสร้างที่แข็งแรงที่สุดประเทศหนึ่งในโลกนี้ วันนี้ฟินแลนด์เป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูงมาก คุณภาพอากาศดีที่สุดในยุโรป การศึกษาเข้าถึงง่ายและเรียนฟรี ความเหลื่อมล้ำต่ำ มีเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เติบโตเร็ว และเป็นประเทศที่มีคนอ่านหนังสือมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลกอีกด้วย เศรษฐกิจของฟินแลนด์ในปัจจุบันข้อมูลของปี 2024 มี GDP ประมาณ 3 แสนล้านดอลลาร์ และมี GDP ต่อหัวอยู่ที่ประมาณ 54,000 ดอลลาร์ ซึ่งต้องบอกว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของยุโรปนะครับ อัตราเงินเฟ้อของที่นี่ก็ควบคุมได้ดีอยู่ที่ประมาณ 2-4%เรื่องของอัตราการว่างงานอยู่ที่ 7-8%ค่อนข้างสูงเล็กน้อย อุตสาหกรรมหลักของที่นี่คือเทคโนโลยีและซอฟต์แวร์ Supercell Rovio Angry Birds เครื่องจักรและวิศวกรรม Kone Lift Wärtsilä เครื่องยนต์เรือ ป่าไม้และกระดาษยังเป็นฐานสำคัญของอุตสาหกรรมของประเทศ คำถามที่หลายคนสงสัยนั่นคือทำไมคนฟินแลนด์ถึงมีความสุขมากกันจังเลยนะคำตอบคือข้อที่ 1 ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ป่วยก็รักษาฟรี ว่างงานก็มีเงินช่วยเหลือ ถ้ามีลูกก็ได้รับเงินช่วยเหลืออีก บวกกับลาคลอดแบบจ่ายเงินให้อีกด้วยนะ แล้วตอนแก่ก็มีเงินบำนาญรองรับอีก ข้อที่ 2 ระบบการศึกษาดีระดับโลก เด็กๆ ไม่เครียด ไม่มีการบ้านมาก โฟกัสที่ความคิดสร้างสรรค์ มีมื้ออาหารกลางวันฟรี ที่สำคัญอาหารมีคุณภาพด้วยนะ จากคุณครูก็ได้รับการยกย่อง ข้อที่ 3 work life balance ที่ดีเยี่ยม ทำงาน 37 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วันหยุด 30 วันต่อปี ลาคลอดได้สูงสุดถึง 320 วัน แบ่งกันระหว่างพ่อแม่ ที่สำคัญไม่มีวัฒนธรรมทำงานล่วงเวลา ข้อที่ 4 ความเท่าเทียม gender equality สูงมาก ผู้หญิงทำงานเท่าเทียมผู้ชาย ค่าจ้างมีความโปร่งใส ข้อที่ 5 ความไว้วางใจ คอร์รัปชันต่ำที่สุดในโลก ประชาชนมีความไว้วางใจรัฐบาล ตำรวจ สถาบัน ถ้าทำของหาย คนมักเก็บมาคืนเจ้าของ ข้อที่ 6 ความปลอดภัย อาชญากรรมต่ำมาก เดินกลางคืนได้ปลอดภัยครับ เด็กเล็ก ๆ ไปโรงเรียนคนเดียวได้ แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบนะครับ ข้อเสียและความท้าทายของพวกเขาก็มีเช่นกัน ข้อที่ 1 ภาษีสูงมาก ครึ่งหนึ่งของเงินเดือนหายไปกับภาษี ข้าวของมีราคาแพงเพราะมีแวต 24%รถยนต์แพงมาก และแอลกอฮอล์ก็แพงสุดๆ ข้อที่ 2 อากาศหนาวและมืดมิด ฤดูหนาวยาวนาน 6-8 เดือน อากาศติดลบ 20-30 องศาเซลเซียส ในภาคเหนือ ฤดูหนาวมืดเกือบทั้งวัน ส่งผลต่อสุขภาพจิต depression สูง อากาศหนาวทำให้เหงา อยากจะดื่มก็ดันแพงอีก ฟังเราเครียดตามเลยครับ ข้อที่ 3 ค่าครองชีพสูง ค่าเช่าบ้านในเฮลซิงกิแพงมาก ค่าอาหารก็แพง โดยเฉพาะผักและผลไม้ บริการต่างๆ มีราคาสูง ข้อที่ 4 ภาษาที่พูดสื่อสารยากมาก ภาษาฟินแลนด์เป็นภาษาที่ยากที่สุดในยุโรป ไวยากรณ์ซับซ้อนมี 15 รูปแบบการแปรรูป ทำให้ยากต่อการหางานถ้าพูดไม่ได้ ข้อที่ 5 วัฒนธรรมเก็บตัว คนฟินแลนด์ขึ้นชื่อว่าเก็บตัว เงียบขรึม พูดน้อย ไม่ชอบคบค้าสมาคมกับใคร ยากต่อการผูกมิตรถ้าเป็นคนต่างชาติ ข้อที่ 6 ตลาดแรงงานจำกัด หลังวิกฤตโนเกียตลาดแรงงานไม่กว้างเท่าที่ควร อัตราการว่างงานในเยาวชนค่อนข้างสูง พวกเขายังต้องการคนที่มีทักษะเฉพาะทางสูง ซึ่งตอนนี้ยังขาดแคลนอยู่ ข้อที่ 7 ประชากรสูงวัย อัตราการเกิดต่ำ ประชากรแก่เร็ว ภาระด้านสวัสดิการก็เพิ่มสูงขึ้น และนี่ก็คือฟินแลนด์ที่เรื่องจริงก็ไม่ขาวไม่ดำ แต่ก็balance อย่างน่าสนใจ และอะไรทำให้ฟินแลนด์มีความมั่นคงด้านชีวิตขนาดนี้คำตอบคือ นิสัยทางการเงินของคนทั้งประเทศ คนฟินแลนด์โดยรวมมีนิสัยการเงินที่ว่า ข้อที่ 1 ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย minimalist ฟินแลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่นิยมซื้อเท่าที่จำเป็น บ้านมักไม่ตกแต่งเยอะ เพราะคนชอบความโปร่งโล่งและใช้งานได้จริง ข้อที่ 2 ไม่อวดรวย คนฟินแลนด์เชื่อว่าการอวดทำให้สังคมเกิดความไม่เท่าเทียม เลยทำให้คนไม่ซื้อของแบรนด์เนมไม่ต้องโชว์ฐานะ ข้อที่ 3 วางแผนชีวิตระยะยาว คนฟินแลนด์นิยมออมเงินเพื่ออนาคตมากกว่าซื้อความสนุกชั่วคราว ส่วนหนึ่งเพราะพวกเขาเจอประวัติศาสตร์ที่ยากลำบากมาเยอะ ข้อที่ 4 เชื่อใจระบบธนาคาร ระบบธนาคารปลอดภัย โปร่งใส มีค่าธรรมเนียมน้อย ทำให้คนใช้ระบบธนาคารมากกว่าเงินสด ข้อที่ 5 ไม่ก่อหนี้เกินตัว ฟินแลนด์มีกฎหมายที่เข้มงวดเกี่ยวกับการปล่อยกู้ คนฟินแลนด์เลยไม่เสพติดเครดิตเหมือนบางประเทศ และนิสัยเหล่านี้ไม่ได้มาจากความร่ำรวย แต่มาจากความยากลำบากในอดีต มันคือวัฒนธรรมการเงินที่เกิดจากการต้องเอาตัวรอดในประเทศที่อากาศโหดร้ายที่สุดประเทศหนึ่งในโลกทำให้พวกเขามีวินัยแทบทุกด้านเพื่อความอยู่รอด
มาดู Comment of the Day กันครับ
สุดท้ายแล้วฟินแลนด์ไม่ได้มีความสุขที่สุดเพราะรวยกว่า หรือเพราะทรัพยากรเยอะกว่า แต่เพราะพวกเขาสร้างระบบที่ทุกคนเชื่อใจกัน และบ่มเพาะนิสัยรักชาติ ที่ให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ความเท่าเทียม และการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ฟินแลนด์อาจไม่ใช่ดินแดนสวรรค์เพราะมีทั้งข้อเสียและความท้าทาย แต่พวกเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดี ว่าประเทศเล็ก ๆ ที่เคยยากจน เคยถูกรุกราน ก็สามารถพลิกชะตากรรมของตัวเองให้ดีขึ้นได้ สำหรับเราเองก็สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ด้วยการใช้เงินอย่างมีสติ รู้จักเก็บออมและลงทุนอย่างต่อเนื่อง มีวินัย มีความรับผิดชอบ และก็อย่าลืมช่วยเหลือสังคมบ้าง เพราะประเทศที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากพลเมืองที่เข้มแข็ง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ฟินแลนด์มีความสุขได้มากขนาดนี้
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่อง Kai Idea และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ